หน่วยวันลอยกระทง เรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณ Kru Nueng ครูจุ๋มครูเฟิร์นแล้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ Kru Nueng มีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องแล้ว เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
คุณครูจะร้องให้ฟังรอบแรกนะคะ เพลงรำวงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆร้องตาม Kru Nueng ทีละท่อนนะคะ เพลงรำวงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพลงรำวงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ร้องเพลงรำวงวันลอยกระทงไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าในเพลงพูดถึงอะไรคะ
ในเพลงพูดถึงวันลอยกระทงนั่นเองค่ะคุณ Kru Nueng
แล้วถ้าเราไม่อนุรักษ์น้ำจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณเฟิร์น
แน่นอนเลยค่ะน้ำต้องเน่าแน่ๆเลยค่ะนอกจากน้ำเน่าเสียแล้วเนี่ยยังมีวิธีการอนุรักษ์นะคะอย่างอื่นอีกมากมายเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
การอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ อย่างแรกเลยคือ การใช้หัวปีซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ จะทำให้น้ำไม่เน่าเสียนั่นเอง ใช้ดอกไม้สดหรือดอกไม้ของจริงนะคะ แทนการใช้ดอกไม้ปลอม เพราะว่าการใช้ดอกไม้ปลอม เมื่อสัตว์ทานเข้าไปอาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ได้ค่ะ การใช้ดอกบัวหรือกลีบดอกบัวนะคะ เป็นการไม่ทำลายธรรมชาติเหมือนกัน เพราะว่าดอกบัวจะย่อยสลายง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้เข็มกลัดไม้เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติเหมือนกันนะคะ การใช้เข็มกลัดหรือเข็มหมุดที่เป็นเหล็ก เมื่อสัตว์ทานเข้าไปอาจจะไปติดในหลอดลมหรือหลอดอาหารของสัตว์ทำให้สัตว์เสียชีวิตได้นะคะ เราควรช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำของเรา ไม่ว่าจะเป็นการไม่ทิ้งขยะ หรือใช้วัสดุจากสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ จะทำให้สัตว์ตายหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆแหล่งน้ำไม่เน่าเสียนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้ดูแบบภาพการอนุรักษ์น้ำไปแล้วใช่ไหมคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆบอกว่าเด็กๆจะอนุรักษ์น้ำอย่างไรนะคะ อัดคลิปส่งคุณ Kru Nueng คุณ Kru Nueng แล้วก็คุณครูเฟิร์นนะคะ คุณครูรอดูอยู่ในไลน์นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย